สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้ครูยาวก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน่วยผักและผลไม้มาฝากเด็กๆนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้มีชื่อว่า แครอทน้อยค่ะ อุปกรณ์ในการทำแครอทวันนี้ก็จะมีกระดาษแข็งกระดาษแบบนะคะ ไหมพรมสีเขียวค่ะ สีส้มนะคะ และก็กาวค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราได้กระดาษแบบแล้วนะคะ เราก็ระบายสี สีส้มให้ทั่วนะคะ เอาแค่ด้านเดียวนะคะเด็กๆ เมื่อระบายเต็มแล้วนะคะ เรามาม้วนกระดาษให้เป็นทรงกรวย ทรงกรวยแบบไหน ทรงกรวยจะออกมาลักษณะนี้นะคะเด็กๆ เมื่อม้วนได้ทรงกรวยแล้ว เราก็มาทากาวนะคะ อ่าทากาวเพื่อจะติดแครอทนะคะ เพื่อจะติดให้เป็นทรงกรวย ติดกระดาษให้เป็นทรงกรวยนะคะ เมื่อติดเสร็จแล้ว เราก็นำไหมพรม ไหมพรมที่ครูตัดไว้ให้แล้วนะคะนำมาทบกันให้ได้ครึ่งหนึ่ง ให้มันเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็แหย่ลงใน รูอ่าดึงขึ้นมานะคะ เอามือเข้ามาแบบนี้แล้วก็เพื่อที่จะดึงไหมพรมแบบนี้นะคะเด็กๆ เมื่อทำเสร็จแล้วทำให้ทำทุกรูเลยนะคะเด็กๆ มัดไหมพรมลงมาทุกรูเลยนะคะ จะจะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราทำได้ทุกรูแล้วก็จะออกมาแบบนี้ เราก็นำไหมพรมอีกหนึ่งเส้นนะคะ มามัด ทำเป็น ก้าน ใบสีเขียวของแครอทนั่นเองนะคะ มัดรวมกันให้เป็นจุกเหมือนเรามัดผมเลยค่ะ เหมือนมัดผมเด็กผู้หญิงเลย อ่า เมื่อเสร็จแล้วแครอทเราก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆสามารถตกแต่งแครอทได้นะคะ โดยการเพิ่มตา เพิ่มจมูก เพิ่มปาก และอย่าลืมเขียนชื่อ ใครทำแครอทก็เขียนชื่อคนนั้น อย่างอันตัวแครอทตัวนี้ครูยาวเป็นคนทำ ครูยาวก็เขียนว่าแครอทครูยาว เด็กๆก็เขียนชื่อแครอทน้องไอซ์ แครอทพี่ต๊อป แครอทปูนปั้นนะคะ เพราะว่าเวลาเอางานมาส่งครูยาวจะได้รู้ว่าแครอทนั้นเป็นของใคร สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ